สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ด789นะครับออสเคโอมาให้มวยรักมวยชอบมวยมันส์วันศุกร์ทาง True for You แล้วก็เพจมวยเด็ด789 วันนี้นะครับก็อยู่ในช่วง 789 ชี้มวยเด็ดครับวันนี้มีมวยรักมวยชอบมาฝากกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับเอาไป 3 ตัวครับ คู่แรกนะครับเพชรพิชัยมีนโยธินกับศิลาชัยอประเสริฐ114นะครับเพชรพิชัยนี่ก็สูงยาวแต่ว่า โดนไม่ค่อยได้เท่าไหร่หลังๆโดนแล้วมีแกว่งตลอดเลยนะครับผมก็ดูว่าปะทะไปแล้วนี่อาจจะเสียเปรียบในช่วงท้ายๆให้กับศิลาชัยอประเสริฐตัวแรกคู่แรกชอบ ศิลาชัยอประเสริฐนะครับส่วนตัวที่2เนี่ยเพชรพันล้านไฟเตอร์ muaythai กับฉลองชัยเลขาก็แปดริ้วนะครับ116นะครับก็เป็นประเภทฝีมือจัดทั้งคู่เลยนะครับฉลองชัยกระดูกแข็งโป๊กเลยนะครับแต่ว่าหลังๆก็อาจจะแพ้บ้างชนะบ้างนะครับวันนี้ผมดูว่าฉลองชัยน่าจะมาเกิดนะครับตีนซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้ายนี่หนักมากยืนมวยนิ่งนะครับก็ฉาบฉวยเลือกแล้วออกชอบฉลองชัย ส่วนคู่เอกตีเข่ากันยันเช้าแน่นอนต่างศึกต่างสายด้วยนะครับศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะหรือเกียรติทรงฤทธิ์เจอกับเพชรโทไฟเตอร์ muaythai 126นะครับศักดิ์เล็กนี่ก็เก่งมาจากมวยดีวิถีไทยนะครับเพชรโทก็เก่งในสายของเพชรยินดีแต่ว่าหายไปนานนะครับส่วนตัวมองว่าศักดิ์เล็กเนี่ยร่างกายจะเสมอต้นเสมอปลายมากกว่าเบียดปะทะไปแล้วน่าจะกินในช่วงท้ายๆชอบศักดิ์เล็กเกียรติทรงฤทธิ์ฝากไว้3ตัวศักดิ์เล็กฉลองชัยแล้วก็ศิลาชัยนี่คือ789ชี้มวยเด็ดครับ